ชื่อเรื่องว่าแฟนนอกใจนะคะทุกคน ขอช่วยติดตามหน่อยนะคะ ไปไปดูกันนะคะว่าบ้านนี้หลังนี้ของใครอ้าวทำไมแฟนเรามาอยู่นี่ได้เนี่ย คุณมาทำอะไรที่นี่คะ ผมแค่มาเดินเล่นครับ โอ้กลับบ้านกันเถอะปะลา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 อ้าวคุณเดินสิครับลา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 โอ้ยทำไมผมผมผมตัวติดกับคุณเนี่ย โอ้ไปการไปกินข้าวกันคุณ เดี๋ยวผมพาคุณไปกินข้าวนะครับ ค่ะค่ะ ไม่เหมือนที่เจอกันวันแรกเลยคุณเนี่ย